มาครับ ฟันดาบในเกมปืนมหาลัย ชนรถมหาลัย ฉลามกินปลา รวมกันเป็น
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับในเกม MINIWORLD Block Art นะครับ วันนี้เราจะมาดูการทำนาในเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากหรอก ก็แค่ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นแค่นั้นแหละนะครับ โอเค มาดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ มันมีดิน3ประเภทนะครับ ที่สามารถใช้จอบในการไถนาได้นะครับ ก็คือบล็อกดินปกติที่แบบไม่มีหญ้าอะไรนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็หญ้าบล็อกหญ้าปกติแบบนี้เลยนะ ตามพื้นทั่วไปนะครับ แล้วก็ดินพิเศษนะครับ เป็นดินแบบเท่านะครับ เป็นบล็อกเท่านะครับ เดี๋ยวเราเป็นโหมดอันนี้ก่อนนี่ มันเป็นแบบบล็อกเท่านะครับ นี่มันเป็นบล็อกเท่า ซึ่งมันก็สามารถทำนาได้เหมือนกันนะครับ แต่นะ ก็มันเป็นบล็อกเท่า มา เราก็เทน้ำลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ปกตินะ ทุกคนก็ทำแบบนี้ ใช่ไหม รู้ ทุกคนทำแบบนี้แน่นอนครับ มันมีสิ่งใหม่ที่จะทำให้เรามีอะไรที่ดีมากขึ้นนะครับ ก็คือน้ำเนี่ย ในเจ้าบล็อกเนี่ย มันสามารถทำให้โตเร็วขึ้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้มันสามารถทำได้ด้วยนะครับ ก็ผมคิดมันต้องเร็วขึ้นนั่นแหละ ไม่งั้นเขาไม่เพิ่มมาหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาพืชสักอันนึงมาปลูกแล้วกัน อันไหนปลูก อ้าว ทำไมพวกนี้หายหมดเลย ไม่รู้ครับ แต่เราจะปลูกข้าวก่อนแล้วกัน เมล็ด เมล็ดข้าวนะครับ นี่อย่างเช่นแบบนี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็ปลูก เราปลูก2ที่ เราจะมาดูกันว่าที่ไหนมันเร็วกว่ากันนะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ นี่ นี่มันก็ปลูกดินได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอันไหนเร็วกว่านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปถัดไป คือมันก็เร็วพอๆกันนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันเร็วกว่า ไม่ มันเร็วกว่านะครับ โอเค ผมเอาบล็อกเท่ามาวางใหม่แป๊บ โอเค ขอบคุณครับ นี่ วางบล็อกเท่าใหม่นะครับ ดีเหมือนกัน ก็มันเป็นบล็อกที่มันก็โตไม่ได้ต่างกันอะไรมากนะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ได้ทั้งสองทั้งคู่นี่แหละนะครับผม นะ โอเค แล้วก็มีระบบใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือสามารถใช้วัวไถนาได้แล้วนะครับ นี่ แต่เราไม่ได้จะเอาอานไปให้มันไถวัวได้ทันทีนะครับ เราต้อง ทำให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก่อนนี่ ถ้ามันเป็นสัตว์เลี้ยงนะ มันจะมีดาวขึ้นมานะ แล้วก็ใส่อานครับ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งใส่ เจ้าจอบนะครับ ไม่งั้นมันจะไถนาข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นมันจะไม่สวยนะ เพราะฉะนั้น นี่มันไถนาได้ครับ แต่มีข้อเสียนะครับ นี่เลย เราไถบนบล็อกเท่าไม่ได้ครับ ก็คือเราไถบนบล็อกเท่าไม่ได้นั่นเองครับ แต่เราสามารถไถบนบล็อกดินปกติได้ครับ ดีถอยหลังเป็นไง อย่างที่ ซึ่งมันก็เป็นระบบใหม่อะนะครับ นี่ ก็เราจะไถนากันได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ก็นับว่าดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยนะครับ ใครที่ชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ